นี่เนาะครับเนาะ ปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนล ครับนี่เนาะครับเนาะ ผมจะถ่ายทำบรรยากาศทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ผมจะถ่ายทำจาก บรรยากาศวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับจาก บนเขาครับจากกุฏิหลวงตาครับ ลงไปโรงฉันเนาะครับเนาะผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง นะครับ ทึ่งเขาครับนี่ครับบรรยากาศ ป่าเนาะครับเนาะมีป่ามีโขดหิน บรรยากาศงามๆให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ บรรยากาศ บรรยากาศ ครับ ครับบรรยากาศ จากไอ้กุฏิหลวงตาลงมา ลงลงไปโรงฉันครับนี่ครับโรงฉันข้างล่างครับ บรรยากาศนี่ครับ เส้นทางขึ้นมาเขาครับนี่ ครับ วิเวกครับมีโขดหินมีป่า บรรยากาศธรรมชาติเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศงามครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกุฏิพระเนาะครับเนาะบริเวณกุฏิพระ นี่ครับกุฏิพระ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่ครับโขดโขดหินงามๆนี่ครับเนาะ มีโอกาสได้มาถ่ายทำบรรยากาศครับ พี่ๆน้องๆเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะนี่ งามครับงาม ไกลเติบอยู่ครับเนาะ ไกลแน่อยู่ ลงไปข้างล่าง ครับ กาศวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อำเภอสิรินธรตำบลช่องเมฆจังหวัดอุบลครับ บรรยากาศ ครับงาม บ่ได้เบิ้ลเด้นะครับมอไซค์นี่ปล่อยไหลลงเลยครับนี่ปล่อยไหลลงเลย ปล่อยไหลลงเลย นี่ก็จะออกไป ถนนใหญ่เนาะครับเนาะก็เดี๋ยวมาทางโรงฉันเนาะครับเนาะ ที่จอดรถญาติโยมมาเนาะครับเนาะนี่เนาะ จอดจอดรถญาติโยมมานี่ครับห้องน้ำ ครับห้องน้ำส่วนรวมนะครับ ข้างนอกเนาะครับเนาะ ครับนี่โรงฉัน ครับ โรงฉัน ขึ้นไปนี่ก็คือลานสวนโลกครับขึ้นไปฟังนี่ลานสวนโลก ครับ บางที่หลวงตากับมาสนทนาธรรมอยู่ข้างล่างนี่ครับ ล่างนี่ บรรยากาศ ครับโล่งครัวนะครับ โล่งครัว ครับ บางที่หลวงตากลับมา สนทนาธรรมอยู่นี่อีกจุดหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ บริเวณ จุดหนึ่งที่หลวงตาสนทนาธรรม ครับโรงฉันครับ โรงฉัน วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะครับเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเป็นฉากๆเป็นตอนๆไปเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศ ยามสายๆเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับมาได้ครับมาได้ ปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนล ก็ขอเชิญชวนเนาะครับเนาะ พี่ๆน้องๆเขามาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมได้เนาะครับเนาะ ยินดีครับยินดีครับ ปิ๊ดปี้ปิ๊ดก็เป็นสะพานบุญให้ครับสอบถามแผนที่ เบอร์โทร มาเพจ ของปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนล ก็ได้ครับ บรรยากาศ ครับ